ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองนะคะจับนายอิทธิพลคุณปลื้มอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะหลังจากที่จะมีการเดินทางจากกัมพูชาเข้าไทยซึ่งทางเจ้าหน้าที่ก็ควบคุมตัวค่ะส่งสำนักงานอัยการคดีทุจริตภาคสองจังหวัดระยองค่ะ โดยต้องเท้าความก่อนนะว่าจากก่อนหน้านี้เนี่ยจากกรณีศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาคสองได้มีการพิจารณาออกหมายจับนายอิทธิพลคุณปลื้มอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนายพิเชษฐ์นายวิทยานายยติพงษ์และนายเอกพงศ์ผู้ต้องหาที่หนึ่งถึงสี่และหกในคดีที่นายอิทธิพลกับพวกถูกปปชชี้มูลกระทำความผิดส่งอัยการฟ้องเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งนายกเมืองพัทยาในความผิดฐานปฏิบัติหน้าที่มิชอบตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งห้าเจ็ดกรณีพิจารณาออกใบอนุญาตก่อสร้างอาคารลงวันที่สิบกันยายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดให้แก่บริษัทบริไฮจำกัดเพื่อก่อสร้างอาคารโครงการ Waterfront บริเวณเชิงเขาพระตำหนักเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรี ไม่ถูกต้องตามกฎหมายและต่อมาค่ะนายอิทธิพลนะคะได้ทำการหนีการจับกุมค่ะ จนกระทั่งเมื่อเวลา สิบนาฬิกานะคะของวันที่ เก้า ตุลาคมทางเจ้าหน้าที่ตำรวจตม.ได้จับกุมตัวนายอิทธิพลคุณปลื้มผู้ต้องหาตามหมายจับคดีประพฤติมิชอบขณะดำรงตำแหน่งนายกเมืองพัทยา ซึ่งวันนี้จับกุมตัวได้ที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะขณะที่โดยสารเครื่องบินมาจากกรุงพนมเปญประเทศกัมพูชาในเที่ยวบิน เค อาร์ เจ็ดศูนย์หนึ่ง พนมเปญ หลังจากบันทึกการจับกุมค่ะก็ทำการควบคุมตัวนายอิทธิพลไปที่สำนักงานอัยการคดีปราบปรามทุจริตภาคสองนะคะ ซึ่งเกี่ยวกับความคืบหน้าในเรื่องนี้ก็คือในช่วงเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะทางพันตำรวจตรีประสิทธิ์อุบลการเป็นผู้ควบคุมตัวนายอิทธิพลมาที่สำนักงานอัยการสำนักงานคดีปราบปรามการทุจริตภาคสอง โดยนายอิทธิพลก็มีสีหน้ายิ้มแย้มนะแล้วก็ทักทายสื่อมวลชนว่าเดินทางมามอบตัวค่ะพร้อมกับทนายความส่วนตัวก่อนที่ทางเจ้าหน้าที่อัยการนะจะพาตัวไปสอบสวนแล้วก็นำตัวส่งไปยังศาลคดีอาญาทุจริตและประพฤติมิชอบภาคสองเพื่อส่งฟ้องส่วนจะได้ประกันตัวหรือเปล่านะคะก็ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของศาลต่อไปค่ะ